ขอต้อนรับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเยี่ยมเยียนเรา ให้พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวในเรา ขอ สรรเสริญและยกย่องนามของพระเจ้า ผ่านหัวใจแห่งการนมัสการพระองค์เพราะเรารู้ว่า ในพระองค์นั้น สามารถเติมเต็มเราได้ ให้จิตวิญญาณที่ท้อใจหรือแห้งเหี่ยวอยู่ รับการชุ่มโชกด้วยสายธารน้ำแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ที่เราจะไม่กระหายอีกเลย ขอให้กำลังใหม่ เหมือนในพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวว่า บุคคลที่รอคอยพระเจ้าจะรับเรี่ยวแรงกำลังใหม่ เขาจะ บินขึ้น ดั่งนกอินทรี ข้าแต่พระเจ้าเรารอคอยพระองค์ เราปรารถนาแสวงหาพระเจ้าค่ำคืนนี้เราอยากจะพบพระองค์ ขอพระโลหิตพระองค์ชำระเรา นำเราเข้าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ มาเถิดมาชมความงามที่ พระพักตร์พระเจ้า ฉันได้ทูลขอ สิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งฉันจะ แสวงหา เสมอ ที่ฉันจะได้อยู่ ในนิเวศของพระองค์ ตลอดชั่วชีวิตฉันอีกสักครั้งหนึ่งฉันได้ทูลขอ ฉันได้ทูลขอ สิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งฉันจะ แสวงหา เสมอที่ฉันจะได้อยู่ในนิเวศ ที่ฉันจะได้อยู่ ในนิเวศของพระองค์ ตลอดชั่วชีวิตฉัน จะรอคอยในพระวิหาร ดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ในวิหารของพระองค์จะรอคอยใน พระวิหารดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ ในวิหารของพ ระองค์ ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เราปรารถนาให้ผู้ที่อ่อนล้าอ่อนแรงจงเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและรับเรี่ยวแรงกำลังใหม่ให้ผู้ที่ท้อใจ มีกำลังเข้มแข็งขึ้นให้ผู้ที่รอคอย ความหวัง เขาจะรับการเติมเต็ม ฉันได้ทูลขอ สิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งฉันจะแสวงหา เสมอ ที่ฉันจะได้อยู่ ในนิเวศของพระองค์ ตลอดชั่วชีวิตฉัน จะรอคอยใน พระวิหารดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ในวิหารของพระองค์จะรอคอยในพระวิหารดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ในวิหารจะรอคอย จะรอคอยในพระวิหารดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ ในวิหารของพระองค์ ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบาน ชื่นบานอย่างเปี่ยมล้นจะรอคอย จะรอคอยใน พระวิหาร ดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ ในวิหารของพระองค์จะรอคอยใน พระวิหาร ดูความงามของพระเจ้าจะพินิจคิดใคร่ครวญอยู่ ในวิหารของพระองค์ ฮาเลลูยา พระเจ้าเรารักการทรงสถิต เรารักการทรงสถิตที่ที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วย ที่นั่นจะมีพระพร ที่ที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วยที่นั่นจะมีแต่ความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ขอบคุณพระองค์ เมื่อพระเจ้าประทับอยู่ด้วยเราไม่กลัวอันตรายใดๆเมื่อพระเจ้าประทับอยู่ด้วย เราเข้มแข็งและกล้าหาญ ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันนมัสการในค่ำคืนวันนี้เขาจะ รับการทรงสถิตที่บ้านของเขา ที่ที่เขาเปิดรับชมอยู่เขาจะสัมผัสการแตะต้องด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์จะตอบคำอธิษฐาน เสริมเรี่ยวแรงกำลังเขา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาผมอยากจะหนุนใจด้วยข้อพระคัมภีร์ที่อยากจะนำพระคัมภีร์ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1-3 มาร้องเป็นบทเพลงให้กับพี่น้องได้รับฟังนะครับขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ดังนี้นะครับว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อเจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำมันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟ เจ้าจะไม่ถูกไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้า เพราะเราคือยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราได้ให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า เอเมนนะครับอยากจะร้องบทเพลงนี้เพื่อ มั่นใจในการ ช่วยกู้ของพระเจ้าพระองค์รักเราพระองค์ได้ไถ่เราแล้ว อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1-3 เป็นจริงในชีวิตของเรา อย่ากลัวเลย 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 เพราะเรา ได้ไถ่ เจ้าแล้วเราได้เรียก เจ้าตาม ชื่อเจ้า เป็นของเราเมื่อเจ้าลุยข้าม น้ำเราจะอยู่ กับเจ้าเมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำ จะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่ เผา พระเจ้าเพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่ง อิสรา เอล ใช่แล้ว เราบอกกับใจเราว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรา ได้ไถ่ เจ้าแล้วเราได้เรียกเจ้าตาม ชื่อเจ้า เป็นของเราเมื่อเจ้าลุยข้าม น้ำเราจะอยู่ กับเจ้าเมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะ ไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่ เผา พระเจ้าเพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่ง อิสราเอล อยากหนุนใจผ่านบทเพลงนี้ให้ระลึกถึงว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราได้เผชิญปัญหาสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเราก็สามารถผ่านมาได้ และเรารู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรา พระองค์คือพระยาเวห์พระเจ้าของเราสถิตอยู่กับเราพระองค์ช่วยเราให้ผ่านพ้น ในวาระเวลาที่เราทุกข์ยากลำบากมาได้ ในปัจจุบันนี้ให้เรามั่นใจว่า พระเจ้าอยู่กับเราเราจะไม่กลัวอันตรายใดๆทุกวันทุกเวลาที่เราเผชิญ พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพระองค์พร้อมที่จะฉุดมือเราให้ลุกขึ้นต่อสู้กับทุกสถานการณ์และพระองค์จะไม่ให้เราต่อสู้เพียงลำพัง พระเจ้าของเรา อยู่เคียงข้างเราเสมอ เพราะว่า พระเจ้าทรงรักเรา ขอหนุนใจพี่น้องผ่านบทเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่ง อย่ากลัวเลย เพราะเรา ได้ไถ่ เจ้าแล้วเราได้เรียกเจ้าตาม ชื่อเจ้า เป็นของเราเมื่อเจ้าลุยข้าม น้ำเราจะอยู่ กับเจ้าเมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะ ไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่ เผา พระเจ้าเพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่ง อิสราเอล ผู้ช่วยให้รอด ของเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์เป็นความช่วยเหลือในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก พระองค์เป็นป้อมปราการเป็น สมอที่ยึดมั่นเรามีความหวังในพระองค์เราไม่สั่นคลอน เพราะว่าพระเจ้า ทรงสถิตอยู่ด้วย แม้เราเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชเราจะไม่กลัวอันตรายใดๆ ขออวยพรพี่น้องที่วันนี้เขาจะรับการช่วยกู้จากทุกอุปสรรคทุกปัญหา ไม่ว่า เหมือนกับปัญหาที่เป็นน้ำที่ท่วมอยู่เขาจะไม่จม หรือเหมือนกับ เปลวไฟที่ร้อน เขาสามารถเดินผ่านแล้วไฟไม่ไหม้ เพราะว่าพระเจ้าจะนำเขาออกจากน้ำที่ท่วม พระเจ้าจะนำเขาออกจากเปลวเพลิง ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับเราทุกวันทุกเวลา อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ฮาเลลูยา ขอต้อนรับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะหนุนใจด้วย พระคัมภีร์ที่พูดถึงพระสัญญาของพระเจ้าในการที่เราดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าแล้วพระองค์เองนั้น จะไม่ทอดทิ้งเรานะครับเหมือนในพระคัมภีร์ที่เราได้ร้องไปในอิสยาห์บทที่ 43 ผมอยากจะ อ่านเน้นย้ำอีกครั้งนะครับในบทที่ 43 ข้อ 2 พระธรรมอิสยาห์นะครับบอกว่าเมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำน้ำจะไม่ท่วมเจ้าเมื่อเจ้าลุยไฟเจ้าจะไม่ไหม้และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า นะครับนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่ได้หนุนใจเราว่าไม่ว่าปัญหาที่ถาโถมเข้ามาเหมือนกับ พายุเหมือนกับคลื่นลูกใหญ่ที่เข้ามา มันจะไม่ทำอันตรายเราให้เราจมลงไปกับปัญหานั้นได้หรือเหมือนกับเปลวไฟที่เผาไหม้ร้อนแรงเหมือนกับในฤดูร้อนหน้าร้อนนี้นะครับที่ ร้อนมากแต่ว่าในพระคัมภีร์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเรา เปลวไฟนั้นจะไม่เผาผลาญนึกถึงเพื่อนของดาเนียลใช่ไหมครับที่ทั้ง3คนในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเขาถูกโยนลงไปในเตาไฟ แต่ปรากฏว่า ร่างกายเขาเสื้อผ้าเขาไม่ไหม้เลยเนื่องจากว่าพระเจ้าอยู่ด้วยในสถานการณ์นั้น ในเปลวไฟนั้นพระเจ้าปกป้องนะครับหรือ เปโตรที่เดินบนน้ำและมองที่พระเยซูเขาก็จะไม่จม นั้นอยากจะหนุนใจว่าให้เรามองที่พระเจ้าเราก็จะมีชัยชนะเหนือปัญหาที่โลกนี้เราเผชิญอยู่นะครับจำไว้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ เมื่อเดินข้ามน้ำน้ำจะไม่ท่วมนะครับแล้ววันนี้อยากจะหนุนใจอีกพระคัมภีร์หนึ่งนะครับใน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อวันศุกร์ ในหัวข้อมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 19 ถึง 20 จะอ่านหนุนใจให้ฟังดังนี้นะครับบอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่ตัวมอดและสนิมอาจทำลายเสียได้และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในสวรรค์ที่ตัวมอดและสนิมทำลายเสียไม่ได้และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ นะครับก็หนุนใจว่าพระสัญญาของพระเจ้าในวันนี้อยากจะให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิต เพื่อที่จะ สะสมทรัพย์สมบัติไว้บนสวรรค์มากกว่าที่จะ สะสม สิ่งที่มาลายสาบสูญในโลกนี้ก็คืออย่ารักเงินทองมากกว่ารักในการที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อเราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าอาจจะมีการถูกล่อลวงด้วย ชื่อเสียงเงินตราและทำให้เราปฏิเสธพระเจ้าเลือก ชื่อเสียงเงินทองในโลกนี้มากกว่าเลือกที่จะแสวงหาพระเจ้าพระคัมภีร์ก็ อยากจะหนุนใจเราให้เราเลือกที่จะแสวงหาพระเจ้าพระเยซูไม่ได้ต่อต้านความมั่งคั่ง พระองค์ไม่เคยสอนว่าความมั่งคั่งนั้นเป็นความบาปความร่ำรวยนั้นเป็นสิ่งไม่ดีพระเยซูไม่ได้สอนแบบนี้พระเยซูไม่ได้บอกว่า ความมั่งคั่งเป็นบาปคนมั่งมีคนร่ำรวยนั้นเป็นคนชั่วพระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้แต่ว่าพระองค์ทรงแค่เตือนว่าความมั่งคั่งในโลกนี้มันเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วครู่เมื่อเราจากโลกนี้ไปก็ไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองไปได้ นะทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้ก็ต้องตกเป็นมรดกของลูกหลานของเราในภายหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์หนุนใจก็คือว่า ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าในมัทธิวบทที่6ข้อ33ก็บอกว่าพระองค์ก็จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ พระคัมภีร์อยากให้เราเองนั้นเป็นคนที่ดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ขัดสนเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเราจะ เห็นถึงการอวยพรในทุกๆมิติเหมือนในฟิลิปปีบทที่4ข้อ19พระสัญญาข้อนี้ผมก็ชอบที่บอกว่า พระเจ้าจะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคำพระคัมภีร์นะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ19พระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ท่านขาดอยู่นั้นให้กับท่านจากคลังทรัพย์ อันรุ่งเรืองของพระองค์ นะครับ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์นะครับก็หนุนใจว่า เมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์เองนั้นพร้อมที่จะให้เราดำเนินชีวิตในความรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับเราไม่ต้องกลัวความกังวลหรือภาระที่เราเผชิญอยู่ว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มนะครับ อยากจะหนุนใจว่าเมื่อเราเครียด ทุกข์ร้อนนะครับให้เราเข้ามาแสวงหาพระพักตร์พระเจ้าอธิษฐานกับพระองค์พระองค์เองนั้นจะช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินทองหรือเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องของครอบครัวพระเจ้าปรารถนาที่จะ ช่วยเหลือเรานะครับผมชอบพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งในพระสัญญาของพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่8ข้อที่9นะครับอยากจะขออ่านให้ฟัง นะครับ พระคัมภีร์อยากให้เรามีความ มั่งคั่งบริบูรณ์ในทุกสิ่งในทุกมิตินะครับ2โครินธ์บทที่8ข้อที่9บอกดังนี้ว่า เพราะว่า ท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์ทรงมั่งคั่งก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่งเนื่องจากความยากจนของพระองค์ นี่คือสิ่งที่น้ำพระทัยของพระเจ้าอยากให้เราเองนั้น มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในทุกๆมิตินะครับเหมือนกับฟิลิปปีบทที่4ข้อ19ได้ที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกสิ่งที่จำเป็นที่เราขาดเหลืออยู่นั้นพระองค์จะประทานให้กับเรานะครับทุกสิ่งในที่นี้นี่หมายถึงทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ที่เป็นวัตถุสิ่งของในโลกนี้หรือว่าเงินทองพระเจ้าเองนั้นปรารถนาที่จะอวยพรเรานะครับดังนั้นเอง อยากจะหนุนใจให้เรานั้น ดำเนินชีวิตด้วยการลงทุนชีวิตของเราในการที่จะอยู่ในการ น้ำพระทัยของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าในโลกนี้นะครับดำเนินชีวิตแสวงหาพระเจ้าเดินติดตามพระเจ้าบางคนมีของประทานอะไรมีพรสวรรค์ในด้านไหนให้เราใช้สิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้านะครับวันนี้มีความสามารถอย่างเช่นบางคนพระเจ้าเลือกมาเป็น ครูบาอาจารย์แล้วก็สามารถสอนศิษย์ของเราลูกศิษย์นักเรียนของเรา อย่างดีเลิศแล้วก็มีโอกาสได้เป็นพยานข่าวประเสริฐบางคนมีของประทานในเรื่องของการที่พระเจ้ายกชูให้เข้าไปในแวดวงการเมืองการศึกษาหรือใน ด้านไหนหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้านะครับดังนั้นเมื่อเราตั้งใจที่จะ ดำเนินชีวิต เพื่อแผนการของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าก็จะอวยพรเรากลับคืนมาอย่างมากมายดูอย่างชีวิตของ อาจารย์เปาโลเขาได้ตั้งปณิธานชีวิตของเขาเลยนะครับในกิจการบทที่20ข้อ24บอกว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าและประเสริฐสำหรับ ตัวข้าพเจ้าแต่ในชีวิตของข้าพเจ้าขอทำหน้าที่ให้สำเร็จก็แล้วกันและทำการปรนนิบัติที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าคือที่จะเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐซึ่งสำแดงพระคุณของพระเจ้านั้นอาจารย์เปาโลก็ เมื่อมาเชื่อพระเจ้าเขามีเป้าหมายที่จะ อยู่เพื่อพระเจ้านะครับหรือใน ฟิลิปปีบทที่3ข้อ14ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับนะครับเมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เราจะมี สิ่งที่ พระเจ้าสัญญาไว้ก็คือว่าพระองค์จะประทาน รางวัลให้กับเรานะครับในแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าได้จัดเตรียม มงกุฎให้กับเราแล้วนะครับและในแผ่นดินโลกนี้เมื่อสิ่งที่เราทำให้กับพระเยซูคริสต์ในโลกนี้เราก็จะได้รับรางวัลในโลกนี้เช่นกันคือการอวยพรไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของเราชีวิตที่จำเริญรุ่งเรืองนะครับเราจะมีความชื่นชมยินดีนะครับพระเจ้าได้จัดเตรียมคลังทรัพย์เอาไว้ให้กับเราอย่างมากมายแล้วขอให้เราเองนั้นปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแสวงหาพระเจ้านะครับใครที่ มีภาระหนักอยู่วันนี้สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความหนุนใจ ให้เราอธิษฐาน ได้นะครับหรือส่งข้อความส่วนตัวมาได้ที่ message ของผมนะครับยินดีที่จะอธิษฐานเผื่อไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าปัญหาเรื่องใดนะครับเชื่อว่าพระเจ้าจะ อวยพรเรานะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าในแผ่นดินสวรรค์เป็นเช่นไรก็ขอให้เป็นเช่นนั้นในแผ่นดินโลกนะครับในสวรรค์เต็มไปด้วยความ รุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับเราเห็นว่าพระคัมภีร์ได้บรรยายว่าถนนเป็นถนนทองคำประตูกำแพงเป็นเพชรนิลจินดานะครับเราเองก็ในโลกนี้ก็จะได้รับเช่นนั้นเหมือนกันพระเจ้าจะให้ สิ่งที่เราขาดเหลืออยู่จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์นะครับเราต้องหนุนใจตัวเองว่าอย่ากลัวเลยเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า มารซาตานนั้นจะพยายามมาเพื่อลักฆ่าทำลายแต่ พระเยซูมาเพื่อให้ชีวิต และให้อย่างครบบริบูรณ์นะครับสำหรับคนที่มารับฟังในตอนนี้แล้วยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าหนุนใจให้ท่านได้ อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับอธิษฐานขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาอวยพรในชีวิตพระองค์เข้ามาปลดปล่อยภาระไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือ ความขัดสนในด้านใดพระเจ้าจะดูแลเราทุกคนนะครับให้เราผมอยากจะอธิษฐานเผื่อให้เรานั้นเต็มไปด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระบิดาขออวยพร ทุกคนที่รับชมในวันนี้เขาจะรับ สิ่งที่เขาทูลขอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ขาดเหลืออยู่พระคัมภีร์ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าพระองค์จะประทานสิ่งที่เขาขาดเหลืออยู่นั้น ให้ด้วยความรักของพระองค์ทุกสิ่งที่จำเป็นนั้นมาถึงชีวิตของเขาแล้วเราพูดว่าฟิลิปปีบทที่4ข้อ19เป็นจริงและเราพูดใน2โครินธ์บทที่8ข้อที่9ที่ พระเยซูคริสต์นั้นยอมลงมายากจนก็เพื่อให้เราเป็นคนที่มั่งมีหากวันนี้ใคร หรือตัวข้าพเจ้าหรือใครก็ตามที่ขาดเหลือสิ่งใดอยู่ขัดสนอยู่ขอการเพิ่มพูนในทุกๆมิติขอการอวยพรให้การเงินของเราการงานของเรารับการทะลุทะลวงการจัดสรรการจัดเตรียมที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นยาเวยีเลพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมให้กับเราสิ่งที่เราขาดเหลืออยู่นั้นเราได้รับเอาอย่างเพิ่มพูนอย่างบริบูรณ์แล้วเพื่อไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราแต่เพื่อเป็นพรให้กับ พี่น้องของเราที่ยังขาดเหลืออยู่เขาจะรับพระพรอย่างมากมายและเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คนที่อวยพรเราเขาก็จะได้รับการอวยพรกลับคืนไปอย่างมากมายพี่น้องที่สนับสนุนเราที่ช่วยเหลือเราเขาก็จะรับพระพรอย่างมากมายเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าผู้ที่อวยพรอิสราเอลเขาก็จะรับการอวยพรอย่างมากมายข้าแต่พระเจ้าเราเป็นเชื้อสายที่พระเจ้า อวยพรเราไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายผ่านทางอับราฮัมพระเจ้าได้สัญญาไว้ว่าลูกหลานของอับราฮัมนั้นก็จะได้รับการอวยพรบัดนี้เราเป็นลูกหลานในฝ่ายวิญญาณเช่นกันขอการอวยพรมายังพี่น้องที่รับชมในวันนี้ ที่เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงทรงเป็นองค์ยาเวยีเลเราไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยขอบคุณพระองค์เราได้รับรางวัลในชีวิตนี้เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนนะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องถ้าวันนี้เรามีความกลัวอยู่ให้เราสั่งให้ความกลัวออกไปนะครับโดยการที่พูดพระสัญญาของพระเจ้าอย่างที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ใน 2-3 ข้อนี้พูด2โครินธ์บทที่8ข้อ9ที่บอกว่าพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้ฉันมั่งมีพูดในมัทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่าเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้วันนี้เราขาดเหลือสิ่งไหนอยู่ให้เราพูดพระสัญญาของพระเจ้าเราพูดฟิลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าทุกสิ่งที่จำเป็นพระเจ้าได้จัดเตรียมให้เราแล้วจากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าให้เรา เดินข้ามน้ำ น้ำจะไม่ท่วมขอพระเจ้าให้เราเดินลุยไฟไฟก็จะไม่ไหม้เพราะว่าพระเจ้า องค์บริสุทธิ์คือพระยาเวห์นั้นสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้า อวยพรพี่น้องในค่ำคืนวันนี้นะครับหากพี่น้องได้รับกำลังก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้หากพี่น้องต้องการคำอธิษฐานก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ไว้พบกันในวันเสาร์หน้าเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้ววันพรุ่งนี้พี่น้องได้นมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ